ผมเรียกเขาสิคะใช่ ไม่ผิดเอาไม่เอากลัว
เพราะว่า นี่คือ โคโรล่า มากพี่ เจอครับผมสวัสดีครับ
ไม่ได้ต้องไปเดี๋ยวลูกเราไม่ดี เออเนี่ยแฟนคลับผู้ชาย
เจอตอนเย็นนะครับใครไปได้ก็ไป ร้องแค่ไม่กี่เพลงเอง
ร้องกี่เพลงตุ้ย
ร้องของตุ้ยสองเพลงเพลงกลุ่มเพลงนึง แค่นั้น
โอ้โหสีเสื้อเนาะโอ้โห ทรงผมสุดยอดเลยเนาะ
แม่เรียกพี่เว้ย
เขารู้จักจ้ะ
มืดนิดนึงนะคะ
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
ไม่เสร็จหรอ ไม่เสร็จหรอ
สามสิบบาทเลย ข้างหลังมันห้าสิบไม่ใช่หรอขอลูกนึงค่ะ
เจอกัน
ตุ้ยหนังเรื่องกอดยังฉายอยู่นะตุ้ย
หนึ่งทุ่มตรงแล้ว พี่เข้าไปกี่โมงเรื่องของพี่เลยครับผมไม่รู้เหมือนกันครับ
ตุ้ยหนังเรื่องกอดยังฉายอยู่นะตุ้ยที่ฮ่องกงยี่สิบเก้าหนังเรื่องกอด
ฮะ จริงเปล่า
ยี่สิบเก้ากับหกเมษาจริง
ฮ่องกงเนี่ยนะ
ใช่
สอนอไหน
คะ อะไร
ชวนไปฮ่องกง
ก็จริงอ่ะเออยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ามีนาจริงๆเออใช่ เออ จะไปตุ้ยไปไหมตุ้ย
ไฟไปถือให้ที่ฮ่องกง
เอานะยี่สิบเก้ามีนาคมเมษาจริงๆตุ้ย
จะได้เอาป้ายไฟไปเชียร์
ไปฮ่องกงอ่ะแล้วผมต้องไปปะ
ถ้าตุ้ยไปไปหมดไปหมดเลย
ไปปะล่ะ
จัดทัวร์พิเศษไป เชื่อป่ะ
ไปแล้ว
ทัวร์ญี่ปุ่น
ไปแล้วจะไปแล้วเลย เอาแล้วครับ
วันนี้มีแต่หนุ่มๆ
ถ่ายด้วย ระมัดระวัง ที่จะหนุ่ม
เกงสูงได้อีกอ่ะ ดูพี่ใส่โคตรเตี้ย
ตุ้ยตุ้ยตาตาตุ้ย
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยฝั่งนู้นลูก
โน้น
วันนี้เป็นไรมีผู้ชายขอถ่ายรูปเยอะ
ตัวมันอ่ะ เราทำไม่เป็นหรอก
บอกจะให้แต่สองคนถ่าย
ใจด้วยนะมีแฟนคลับผู้ชายแล้ว
เจอนะครับเจอกันเจอกันใครไม่ได้ก็ไปใครไปไม่ได้ไว้เจอกันเอ่อวันอาทิตย์ถ่ายละครจันทร์อังคารถ่ายละครนะ
แล้วจะลงไปฮ่องกงป่ะล่ะ
ขอบคุณครับใครให้ผมสวัสดีครับ เจอกันนะฮะ เดี๋ยวเราลงคิวในนู้นได้เดี๋ยวลงให้นะ
เลี้ยวไหน
แต่มีคนลงอยู่แล้วนี่
ไหนเลี้ยวไหน
เลี้ยวขวาเปล่า
บอกดูลาดเรา
ลงให้ละเอียดละเอียดนะบอกให้ละเอียดเลยตุ้ยอ่ะ ตุ้ย เวลาเขาลงมันคร่าวๆไงตุ้ยบอกละเอียดละเอียดละเอียด
ฮะ
เนี่ยนี่ดู
ที่เลยไหม
อะไรนะลูกอะไรไหม เอาไปที่เลยไหมตัวเอง เป็นยังงง
เอาโอไม่ได้ไปกับน้อง
เลี้ยวไหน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 
เอาจัดแถวหน่อยดิตุ้ยเอาทางไหนซ้ายขวา
คนแรกก็คนแรก
ไปเลย
คนแรกก็ได้จับ
จะเหยียบไปไหน
นี่ทำไม